หน้าที่มันคนละหน้าที่อยู่แล้วมันหน้าที่เขาไม่ต้องอยู่อย่างนี้บ้าเอ้ยแล้วเนี่ยลูกของลูกค้ามานะตาตาเถอะเคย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 
ขายให้หนูไม่ได้หรอ
เคย ตาเลี้ยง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 นะ
ขอบคุณนะคะคุณตา
จ้าแล้วมาบ่อยๆนะจ้าแล้วมาบ่อยๆนะจ้าเออ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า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 
ตาอยากรวยใช่ไหมจ้าแค่ตา inbox มานะคะเปิดบัญชีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะแม่แล้วไงต่อคะ
แค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้โห
อีกหน่อยจะไม่ต้องเรียกตาแล้วนะ
ต้องเรียกว่า
เตี่ยค่ะ
ถูกต้องถูกต้องต้องเรียกเสียต้องเรียกเสีย เห็นเนี่ยหล่อเหมือนตอนตาหนุ่มๆเลยนะเนี่ย เนี่ยสมัยก่อนนี่นะโอ้โหตามกันมาเป็นพรวน
สาวๆเหรอครับ
หมานี่แหละ ตาให้อาหารทุกวัน
ตาครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับเนี่ย
เออเอาเดี๋ยวสิเดี๋ยวต้องคุยกับตาก่อนสิ
ฝากติดตามชมซีรีส์ชุมชนสมหวังหมู่แปดด้วยนะครับ เราจะมาให้ความเพลิดเพลิน และยังได้ความรู้ทางด้านการเงินด้วยนะครับ อย่าลืม subscribe YouTube ด้วยนะครับ